เบิกทรัพย์ครับ
สวัสดีค่
สวัสดีเบิก
ผมสวั
ะ
ทรัพย์ค่ะ
สดีครับสวัสดีเบิกทรัพย์ครับ
เดี๋ยวเด้อ
โอ้
ผีหลอกพี่น้องผีหลอกผีหลอกข่อย
ผีหลอก หลังจาก
ผีเสือกตามฮอดบ้าน
ผีเลขเสียกหั้นแหล้ว
โอ้ผีเลขเชือก
นำคักหลาย
อาจารย์นิคมบอกว่าไงนะปู่คมบอกว่าไงนะ
อืม เพิ่นว่านำเบิกทรัพย์ไปโลดเพิ่นว่า
โอ้
โอ้โฮ
มานำข่อยเฮ็ดหยังเลยว่าข่อยย้านอยู่เด้ว่า
อืม
เดี๋ยวหาอันก่อนเด้อเขียนไว้มื้อนั้นน่ะไปไสน้อบาดนี้
ครับผม
มื้อนั้นไปถ่ายคลิปเนาะหรือว่าคิดหลาย
มาเดี๋ยวหาให้
คิดหลายฝันหลายบ่หรือจั่งใด
ครับผม
อันก็บ่ได้คิดเดะล่ะมื้อนั้นเพราะว่ามื้อนั้นเพราะว่าเอา เอฟ ซี เนาะไปจ่อใส่เสื้อเชือกเพิ่นเอาเสียแขนยาวนะผูกคอเจ้าของ
ครับ
ห้อยอ้วนต้วนก็เลยว่านี่ล่ะเพิ่นเอาเสื้อตัวนี้ล่ะผูกเลยว่าก็เลยเป็นฉายาเลขเชือกบาดนี้ก็เลยว่าอั่นสาธุเด้อว่าซั้นคันตำลาวแตกสิมาเลี้ยงผลไม้ว่าซั้นเลยไปเว้านำเพิ่นใกล้ๆนะบาดนี้มื้อนั้นเกือบแตกสามมันหกห้าเก้ามันออกหกศูนย์เก้าเกือบแตกสามมันผิดตรงกลางตัวเดียวก็บ่แตกเลยบ่ได้กินซ้ำก็เลยว่าเจ้าอย่ามาซูนคิงเป็นกลิ่นเป็นหยังหลายเนาะมันเป็นเหม็นเหม็นเนาะ
อืม
อืม
อย่าซูนคิงหลายนำไปบอกเลขหั้นก็สิบอกเลขก็บ่ให้ถูกจักเที่ยนั่น
เลขออกวันที่สิบเจ็ดบ่
ครับ
สิบเจ็ดเด้มื้อนี้
อ๋อ
บัดนี้เลขก็บ่ให้ถูกจักเทื่อซุยหน้าซุยหลังเลยว่าบ่ต้องเว้ากันดอกเราเลยว่า
อืม
แต่ว่าเลขอาจารย์น่ะเข้าแต่ว่าคันเวลาเบิกทรัพย์ซื้อน่ะมันบ่เข้านะ
อืม
อืม
ก็เลยบ่ซื้อนำเพิ่นก็เลยบ่ถูกนำเพิ่นจักเที่ยดอกเลขเชือกหั้นนะเลยว่าบ่ให้ถูกเลขจักเทื่ออย่ามานำเด้อเลยว่าจั่งซี้ปรากฏว่าอั่นกลับบ้านกลางคืนน่ะนำไปอีหลีที่แรกนั่นโอปอนอนสวดมนต์ผู้เดียวละเมอก็เลยดึกหมอนใส่เพิ่นเพิ่นก็เลยตื่นตื่นก็เลยเงียบไปก็หลับต่อมาเที่ยงคืนมาอั่นลูกสาวต้นหอมเพิ่นนอนคนละห้องกับพ่อกับแม่นะเพิ่นไหลไห้อื้ออยู่เบิดคืนแหมเอ๊ะมันเสียงผู้ใดไห้อีกว่าซั้นได้ออกมาเบิ่งมาฟังเบิ่งฟังไปฟังมามันอยู่ห้องลูกสาวก็เลยเคาะประตูตั้งว่าโดนเพิ่นจั่งค่อยสึงหูเมื่อคิงเพิ่นได้ว่าเออเออตื่นแล้วเพิ่นได้ว่าละเมอเหรอเลยว่าเปิดประตูให้แม่หน่อยก็ไม่เปิดนะก็บ่เปิดเพิ่นก็เงียบไปก็เลยมานอนเอ๊ะมื้อนี้เป็นบาดหมาละหอน <laughs> เป็นสิแปลกๆลูกสาวคือนอนไหลเลยว่าคือไหลไห้วะเลยว่า
อื
เออ คือแปลกแปลกผัวก็นอนละเมอ สวดมนต์บาดนี้ก็เลยว่าแปลกแปลกก็เลยก็บ่ได้หัวซาดอกความว่ามันหนาวเนาะอยากนอนก็ไปนอนห่มผ้าต่อบัดนี้ เจ้าของฝันบาดนี้ฝันเป็นคนสุดท้ายแล้วฝัน ฝันว่าไปเรือนขี่รถเก๋งนั่นน่ะทะเบียนเก้าศูนย์เจ็ดแปดนี่ขี่กายหมู่บ้านหนึ่งไปเห็นเขากำลังรื้อเรือนเชือกผูกคอ
เชือกผูกคอ
ก็เลยถอยหลังมันก็น่าโอปอว่าซั่นไปเรือนหลังนั้นเบิ่งถอยมาก็เลยลงรถได้อะจอดไว้หันละรถว่าซั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นแต่ท้ายมันมันออกตามลาวไปเด้ศูนย์เก้านะเก้าศูนย์เจ็ดแปดจอดเห็นแต่ท้ายมันจอดมีมีอยู่หั่นจอดไว้หันละโอปอเลยว่าข้อยย่างไปสอเขาเจ้าจักคราวเขาเจ้ารื้อเรือนเชือกผูกคอเลยว่าก็เลยไปสอเขาอั่นครอบครัวนั้นรับจ้างรื้อเรือนน่ะนะ
อืม ค่ะ
เจ้าเฮ็ดหยังว่าซั่นโอ้ยเขาเจ้าผูกคอใส่นี่ล่ะหลังนี่ล่ะเพิ่นว่าเขาไปเบิ่งติล่ะเพิ่นว่าได้ย่างเข้าไปในเรือนเห็นแต่ห้อยคอโอนโตนอยู่จั่งซี้โอนโตนอยู่จั่งซี้ล่ะอันเพิ่นผูกจั่งซี้เนาะห้อยโอนโตนอยู่จั่งซี้
ไหนแบบไหนครับ อืม อืม
อ
น้ำเหลืองย้อยโปกโปกลงนำพื้นน่ะเป็นผู้ชายเดะ
ืม
เออ
โอนโตนอยู่อั่นพื้นนี่มีแต่น้ำเหลืองแต่ว่ามันแห้งนะน้ำมันเป็นคราบติดพื้นก็เลยถามช่างช่างอันเจ้าบ่ย้านบ่เจ้ามารื้อเรือนเชือกผูกคอนี่เลยว่าเจ้าบ่ย้านผีเชือกบ่เลยว่าเลาก็เลยว่าย้านอยู่หั้นแหล้วเฮ็ดจั่งใดเขาจ้างเลาว่าเอ้าเขาจ้างหลายปานใดข้อยก็เลยว่าหั้นน่ะเขาจ้างห้าพันเพิ่นว่ามีอีกหลายหลังอยู่เดะท่าอยู่เพิ่นว่าสิไปรื้อหลายหลังอยู่เขาเจ้าผูกแล้วก็ไปรื้อถิ้มเขาเจ้าย้านผีมาอยู่ว่าซั้นเอ้า <coughs> เจ้าคือเอาถูกแต่ห้าพันมันพอจ้างอยู่เดะเลยว่าโอปอโอปอเขาจ้างรื้อเรือนเชือกผูกคอนี่ห้าพันหนึ่งแหมเลยว่าจ้างถูกแท้ว่าเลยว่าจั่งซี้ก็เลยถามว่าพ่อใหญ่อั่นอายุผู้เชือกน่ะเจ้าของเชือกน่ะเท่าใดว่าซั้นเพิ่นก็เลยว่าจำบ่ได้เห็นคร่าวๆมันเพิ่นก็เลยเขียนใส่น่ะเนาะเป็นรอยอั่นเขียนใส่กระดาษเป็นรอยเจ็ดแปด
หือ
มันบ่ชัดเดะเพิ่นว่า
เจ็ดแปดเหรอครับ
เออมันเป็นรอยเจ็ดแปดมันบ่ชัดเดะแต่ว่ามันเป็น <coughs> สิเจ็ดสิบแปดนี่ล่ะคันคันจำบ่ผิดแต่ว่าต้องไปถามเจ้าของเรือนเขาเบิ่งเด้อว่าซั้นก็เลยว่าฮ้วยอายุแท้ๆเพิ่นมันบ่แม่นเจ็ดสิบแปดมันสี่สิบเจ็ดเดะล่ะตาว่าซั้นเราก็บ่รู้ว่าอายุเท่าใดเพิ่นจ้างมารื้อเรือนเราก็มารื้อเพิ่นเลยว่าผัวกับเมียคู่นั้นว่าเจ้ามารื้ออั่นสองผัวนี่บ่ว่าซั้นเอามารื้อเรือนสองผัวเมียนี่บ่ว่าซั้นเออเพิ่นว่ามีหลายหลังอยู่รอคิวหลังนั้นก็แม่นหลังนั้นก็แม่นเพิ่นว่าเพิ่นเลยชี้นะ
อืม
ก็เลยว่า โอ้ย หมู่เจ้าก็มาม้างเรือนเชือกเงินห้าพันเลยว่า บ่ย้านบ่มันคุ้มค่าบ่ล่ะเลยว่าบ่ย้านเชือกนำก้นบ่เลยว่าจั่งซี้บ่ย้านผีเลขเชือกบ่เลยว่าย้านก็เฮ็ดจั่งใดมันชินน่ะแหมเพิ่นว่า
อืม
ฝันส่ำนั้นล่ะก็เลยตื่น ก็เลยว่า โอ้ยแล้วว่ามันเป็นจั่งใดน้อผีเลขเชือกนี่หรือผีเพิ่นนำบ่ในในความคิดเราว่านะ
ค่ะ
ค่ะเราความคิดเราว่า แล้วก็ให้ระวังไอ้สองสี่แหน่เด้อเป็นวันเกิดเบิกทรัพย์วันที่ยี่สิบสี่สิฮอดนี่ล่ะ มันมักออกอะนะให้ตามไว้แหน่สองสี่สี่สองแล้วก็ไปตรงเลขลับหางเดียวเลขลับหางเดียวเบิกทรัพย์ได้มาเนี่ยเขาเจ้าโทรมาบอกพอดีนี่
อืม
อืม
อยู่ไสดอกสองสี่ตัวเดียวแหมเพิ่นโทรมาบอกเลขลับหางเดียวสองสี่สี่สองเพิ่นว่าซื้อไว้นี่เด้องวดที่แล้วให้มาสิบห้าเพิ่นว่าระวังแน่งวดที่แล้วมันดังแฮงสิบห้ามันได้บ่ออกเพิ่นว่า
อืม
เขาสิให้ออกงวดนี้ละหนึ่งห้าห้าหนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นโทรมาน่ะนะก็เลยว่าอุ้ยงวดที่แล้วนั่นหนึ่งห้าสองห้าดังจนฟ้าปิ้นเลยว่า
อืม
งวดนี้มันสิมาอยู่บ่ว่าซั่นยายน่ะเลยว่าอั่นซื้อเอาโลดหนึ่งห้าห้าหนึ่งเพิ่นว่างวดนี้ล่ะเฮาทุ่มเพิ่นว่างวดบ่หันมันคนรู้จักเบิดประเทศมันเลยบ่ออกว่าซั่นตัวใดที่มันดังแฮงมันบ่ออกเพิ่นว่าจั่งซี้ก็เลยบัดนี้งวดนี้เพิ่นเลยได้หลายเนาะว่าหั้นเพิ่นเลยว่าคันมักก็ลองเบิ่งเด้อสองสี่สี่สองเพิ่นว่ามันมักออกเพิ่นว่าช่วงนี้ลงไปนี่ว่าก็สิซื้อไว้อยู่มันตรงวันเกิดข้อยเลยว่าวันเกิดข้อยก็วันที่ยี่สิบสี่แต่ว่าอายุน่ะมันออกไปแต่ท้ายปีแล้วสามแปดน่ะนะก็เลยว่าสิซื้อไว้อยู่ก็เลยเอามาเว้า เอฟ ซี ฟังแต่ว่าผีเลขเชือกนั่นเขาจ้างรื้อบ้านน่ะห้าพันอายุเจ็ดสิบแปดแต่อายุอีหลีมันบ่แม่นเจ็ดแปดนะแม่มันเป็นสี่เจ็ดเนาะอยู่ผู้ผู้เฮาไปเบิ่งเลขเชือกมื้อนั้น
ครับ อืม
<coughs> ไปยืนอยู่ใกล้เพิ่นหลายมื้อนั้นน่ะเดี๋ยวสิวงกลมอัน เอาแต่เลขเชือกเนาะผีเชือกนำนี่เนาะ
ครับ ใน ในวงกลมนี่คือเชือกใช่ไหม?
อืมเจ็ดศูนย์แปดก็มาจากทะเบียนรถน่ะฝันว่าขี่รถเก๋งไป
อืม
เลขเชือกที่เพิ่นบอกเฮาในฝันหั่นน่ะ
ครับ ตามถึงบ้านเลยใช่ไหม?
ว่าบอกอะเป็นปริศนาแหมว่าเพิ่นรื้อเรือนน่ะเพิ่นรับจ้างอยู่ห้าพันเพิ่นว่านี่เพิ่นรับจ้างรื้อเรือนน่ะอยู่ห้าพันบาทเพิ่นว่า อายุเจ็ดสิบแปดข้อยเลยไปเถียงเพิ่นแหมว่าอายุเพิ่นสี่สิบเจ็ดนึงเด้เลยว่า แต่ว่าขี่รถคันนี้ไป
อืม ครับ อันนี้เป็นความฝันเนาะเบิกทรัพย์เนาะ
ขี่รถเก๋ง ฝันเกี่ยวเชือกไปเอาเชือกดูหลาย
เออ
สนอกเมื่อวานก็นั่งเด้ไปนั่งเว้าอยู่หน้าศาล
อืม
อืม
จั่งใดกัน มาต้องเราปวดหัว ปวดหัวแล้วก็เวียนหัวสิเป็นลมแหม นั่งอยู่ผู้เดียว นั่งเว้าอยู่ผู้เดียวมื้อวานน่ะ ก็เลยว่าให้เลขถูกแหน่เด้อ ให้มันออกแหน่เด้อ เลยว่าจั่งซี้ ให้ผู้ข้าถูกเลขนำแหน่เด้อ มางวดใดก็บ่ถูกนำจักเที่ยเลยว่า
ครับ
อันนี้เป็นเลขฝันเนาะจ้าเนาะ
ฝันนะครับสี่ครับ
มักก็จั่งตามเด้อค่ะ
เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
เอออั่น
เป็นความฝันนะครับเชือก
ลืมเว้าสู่ฟังงวดบ่หั้นนั่น
เออ
ตีบ่ บ่ได้ลงคลิปสุดท้ายแหม
อืม
แต่ว่าเราได้ลงไปบ่รึคลิปแรก อั่น ใกล้มื้อออกแล้วเบิกทรัพย์ อั่น เว้า เว้าใส่ตำลาวอยู่เนาะ ฝันว่าไปหอบเอาเงินเขาห้ากอง เป็นเงินห้าหมื่น
อืม
เจ้าของเขาเลยมานำคืน เลยให้เขาคืนหมื่นเดียว ที่เบิกทรัพย์ปล่อยลาวไปห้าศูนย์หนึ่ง อ่า เขาเจ้าเลยว่าระวังห้าหนึ่งเด้อว่าซั้น เจ้าของหั้นบ่ได้บอกไผ คาแต่แล่นนำเลขเชือกงวดที่แล้วนั่นน่ะ
อืม
เลยบ่ได้ปล่อย อั่น โค้งสุดท้ายก็ถือว่าหลุดเนาะ บ่ได้ปล่อยให้
ครับ เอามาดูงวดนี้เนาะ
อือ
อันใดเลขอยู่นำเจ้าของติ
ครับ เป็นแนวทางเอายังไม่มันไม่หมดอีก
โอ๊ยเดี๋ยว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 ยังตัวหนึ่ง
<laughs>
บ่หมดบ่หมด
หือ ตัวใดอีก
ฝันเห็นงู อั่น จงอางย่างไปกับหมาต่องวด
เอาปากกานี่ปากกานี่
เอานี่ เอาพี่โบ
เดี๋ยวเด้อ เลยตีเป็นหกสี่ซั้นเดะ
อืมเอา
ลืมตัวหนึ่งลืมตัวหนึ่ง
หกสี่กลับหัวเก้าสี่
งูจงอางย่างนำก้นหมา
อืม
ไปเรียงกันเลย
กลับหัวนะเออ
อืม
ไปเรียงกันเลยต่องวดน่ะ งูจงอาง อั่น เป่าเสียงฟู่ฟู่อยู่ในฝันหั้นน่ะ
ของลง
เออเอา
เลยว่า อั่น เกือบลืมบอกตัวงูจงอาง ฝันเห็นงูเทื่อใดมันเป็นหกเนาะ หมามันก็สี่ขาซั้นเดะ
เออ
นี่ล่ะ
เอา
ก็สิหลายแหน่ แต่ว่าคันเลขเชือกมันก็สิมีแค่ห้าศูนย์กับเจ็ดแปดเนาะ อยากได้น้อยน้อยก็โค้งสุดท้ายเด้อค่ะเด้อ อันนี้กำลังไล่อยู่พี่น้อง ฟังไปเบิ่งก่อนเนาะค่ะ
ครับ
ฟังเบิ่งก่อน เพราะว่าตัวนี้นั่นตัวลืมบอกเด้อ หกสี่
ค่ะ
มันก็ใกล้กันกับสี่เจ็ดเนาะ มันอาจจะลงแต้มหนึ่งก็ได้
โอ้โหเอาเป็นแนวทางเนาะเป็นความฝันเดี๋ยวใกล้ๆวันก็จะเหลืออยู่แค่ไม่กี่หางนะเบิกทรัพย์เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผีเชือกตามบอกถึงบ้านนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ค่ะเพราะว่า
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
บ่คันได้เสี่ยงเลขหั้นนะ คาแต่ อั่น หมกมุ่นนำเลขเชือกอาจารย์อยู่
ครับผม
ไปเอาอยู่คาวัดเพิ่นหลายมื้อ สามมื้อแล้วเดะเนาะ
อ่า ครับ
ไปหลายก็นำเข้าฝันซ้ำซะ เดี๋ยวสิสรุปให้โค้งสุดท้ายเด้อค่ะ
ครับเอาขอบคุณเบิกทรัพย์ครับขอบคุณสำหรับแนวทางเนาะ
เป็นแนวทางเท่านั้น
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับช่องจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บการพนันนะครับครับขอบคุณเบิกทรัพย์ครับ